วันนี้มาชวนทำน้ำหมักสับปะรดนะคะ นี่เป็นเปลือกสับปะรด ที่ร้านเขาขาย สับปะรดแล้วก็ส้มด้วย ไป ถามขอซื้อเขาแต่เขาให้มาค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักไว้ทำน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วทำน้ำยาล้างจานแล้วก็เคยเอาไปแบ่งเขาใช้เขาไม่หวงค่ะนี่เป็นเปลือกสับปะรด เราได้มาแล้วเราก็มาคัดเลือก ใบมันออกแล้วเราก็มาล้างนี่ค่ะเนี่ยล้างทำความสะอาดก่อนก่อนที่จะหมัก เนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ สี่ชุดนะคะเนี่ยก็จะใช้น้ำตาลสี่โล คือสัดส่วนเปลือกสับปะรดสามกิโลกับ น้ำตาล นี่นะคะ น้ำตาลแบบนี้เนาะมันก็จะใช้น้ำตาลแบบนี้น้ำตาลทรายแดงโอทึง ก็ เอ่อสาม สามโลนะคะเปลือกสับปะรดสามโลก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงต่อต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งโลนี่ก็จะยัง เขาให้ใส่สูตรก็มาเป็นน้ำห้าโลแต่ว่านี่จะหมักแบบเข้มข้นจะจะตัดน้ำออกค่ะจะไม่ใส่น้ำนะคะ น้ำห้าลิตรจะไม่ใส่แต่จะใส่เป็นน้ำตาลทราย แทนแบบเข้มข้นแล้วก็จะหมักไว้ สามเดือนค่ะเดี๋ยวเราค่อยเอ่อมาดู อีกทีนึงว่าเป็นยังไงมันก็จะมี ชิ้นส่วนก็จะเป็นสับปะรดเอ้ยส้มด้วยเนาะ หรือก็เนื้อสับปะรดด้วย ก็โอเคเราก็เอาแต่เราต้อง นี่ทำล้างทำความสะอาดก่อนนะคะนี่ส้มนี่ก็ได้เลยค่ะใช้ได้ นี่ค่ะ ก็ เดี๋ยวจะมาให้ดูตอนนี้ ล้างทำความสะอาดก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ล้างแค่น้ำเดียวก็พอแล้วค่ะ เพราะเราจะได้เอ่อใช้น้ำหมักนี้ทำประโยชน์ เราล้างสะอาดแล้วเราก็สามารถที่จะเอาทำประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วย เนี่ยค่ะ เราก็ล้าง นี่ค่ะ ก็เออแต่เราจะ ใส่นี้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วก็จะ เดี๋ยวเราก็จะเป็นใส่ถังใส่ลงไปในถังแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลแล้วค่อยมาดูกันนะคะตอนนี้ขอเอ่อเอาขึ้นจากน้ำก่อนเนาะตอนต่อมานะคะล้างเสร็จสะเด็ดน้ำแล้วก็จะลงนี้ ลงไปในถัง เพื่อที่จะ ไว้ใส่น้ำตาลนะคะเราก็เอาลง นี่นะคะ ลงไปใน ภาชนะที่เราจะใช้หมักแล้วเราก็ตามด้วย นี่ค่ะ น้ำตาลทราย แดงเลยค่ะ โอถึงเลย นะคะ สูตรก็จะเป็น สับปะรดสามโลแล้วก็น้ำตาลหนึ่งโลนะคะ สูตรถ้าใส่น้ำก็จะใส่น้ำห้าลิตรแต่นี้ มันจะทำแบบเข้มข้น ก็จะใส่แค่ สับปะรดสามโลแล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งโล อ่าอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด แล้วก็หมักไว้สามเดือน นี่ก็จะเป็นทั้งหมดเอ่อชุดนี้ก็จะเป็นสี่สี่ชุดนะคะเนี่ยก็จะ เป็นน้ำตาลเอ่อ เพิ่มเดี๋ยวนี้ใส่ทีหลังเนาะอันนี้ก็จะมาเค้าก่อน โอเคค่ะแล้วก็หมักไว้สามเดือนนะคะถึงจะเอามาใช้ ประโยชน์ได้ ค่ะ มาทำให้ดู ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะแล้วก็จะขยันมาทำคลิปให้ดูนี่ก็นี่ก็จะเอาไว้ทำ น้ำยาล้างจานแล้วก็สามารถที่จะ เอาน้ำหมักมาทำประโยชน์ต่อไปได้แล้วทำ ตักเอามาทำสบู่ได้ค่ะเนี่ยเราจะหมักแบบสะอาดโอเคค่ะ ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดูอีกว่าจะพาทำอะไร